สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เฮ้ายังคงอยู่ในท่าก่อนหน้านี้หลังจากปล่อยฝ่ามือ มีเพียงดวงไฟบนร่างกายของเขาหายไป เช่นเดียวกับหัวใจดวงใหญ่บนท้องฟ้า เขายืนอยู่กับที่โดยไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวแต่ทว่า เขายังสามารถส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งรอบตัวเขาด้วยอารมณ์ของเขา ร่างหกร่างปรากฏขึ้นรอบตัวเขาอย่างเงียบๆแต่ละคนมีสายตาที่แตกต่างกันออกไป ความคล้ายคลึงกันเพียงอย่างเดียวระหว่างพวกเขาคือน้ำตาที่ไหลจากดวงตาของพวกเขา มันไม่ใช่แค่พวกเขาภายในพื้นที่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,000 เมตรสิ่งมีชีวิตทั้งหมดกำลังมีภาวะเดียวกัน พวกเขาทั้งหมดได้รับอิทธิพลจากอารมณ์ของหัวอยู่เฮ้า สูชานชิเดินไปที่ด้านหลังหัวอยู่เฮ้าอย่างเงียบๆก่อนที่จะยกร่างที่แข็งกระด้างขึ้นและเช็ดน้ำตาเขา เขาถอนหายใจ แล้วหันหลังกลับก่อนจะจากไป อีก5คนตามเขาไปอย่างรวดเร็ว ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นล่ะหนานชิวชิวกระซิบกับเย่กูยี่ เย่กูยี่หัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็นเช่นนั้น เขาแข็งแกร่งจริงๆ ปกติแล้วจีเจียเฉินจะกระตือรือร้นมากแต่ดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างมากสำหรับเขาในตอนนี้เขาดูเหมือนสับสนและมือของเขาสั่น ข้าคิดผิดเหรอข้าคิดผิดหรือเปล่ามีเพียงความรักเท่านั้นที่สามารถพัฒนารัศมีของดาบของข้าให้ถึงจุดสูงสุดได้ใช่ไหม ข้าจะละทิ้งอารมณ์ความรักทั้งหมดเพื่อมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนของข้า ข้าคิดผิดหรือเปล่า ข้าต้องการความรักเพื่อที่จะให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นจริงหรือไม่ ทำไมข้าถึงดูเหมือนล้าหลังเจ้าทุกครั้งที่ข้ารู้สึกว่าข้าเหนือกว่าเจ้า ทำไมหัวอยู่เฮ้าไม่ใช้ความแข็งแกร่งของดวงตาแห่งโชคชะตาเพื่อหลุดพ้นการล็อกของวิญญาจารย์ชั่วร้าย เป็นเพราะความตั้งใจเดิมของเขาคือการฆ่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายคนนี้หากเขาถูกค้นพบและเขาไม่ได้ฆ่าเธอพวกมันจะเริ่มต้นการตามล่าพวกเขาทั่วทั้งเมืองนอกจากนี้มันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพวกเขาในการกำจัดวิญญาจารย์ชั่วร้ายดังกล่าวด้วยการฝึกฝนของเธอเธอน่าจะเป็นหนึ่งในผู้นำของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในเมืองรุ่งเรือง นั่นคือเหตุผลที่หัวอยู่เฮ้าวางกับดักเพื่อฆ่าเธอ เขาดึงเธอเข้ามาโดยรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาซ่อนตัวอยู่ในการซุ่มโจมตีที่นี่แล้ว วิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ถ้าว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาก็เป็นวิญญาจารย์ที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นเยาวชนด้วยเช่นกัน การป้องกันชั่วนิรันดร์ชูชันชิและต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างเหอไคโถ ต่างก็มีระดับใกล้เคียงกับอันดับ 70 ที่สำคัญกว่านั้นคือเย่กูยี่ที่มีทูตสวรรค์ซึ่งสามารถยับยั้งวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้ นอกจากจีเจียเฉินหนานจิวชิวและจิงจือหยานแล้วทั้ง7คนน่าจะมีความมั่นใจอย่างมากในการฆ่าคู่ต่อสู้ของพวกเขา ผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาได้วางแผนกับดักนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเป้าหมายเดิมของเขาคือการใช้ทักษะอันยอดเยี่ยมทั้ง3ของเขาเพื่อยับยั้งคู่ต่อสู้ของเขาก่อนที่จีเจียเฉินและเย่กูยี่จะโจมตีอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับเธอ อีก4คนจะคอยช่วยเหลือพวกเขา2คน แต่ทว่าไม่มีใครคาดคิดว่าหัวอยู่เฮาจะทำลายวิญญาณพรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งมากผู้ครอบครองวิญญาณแห่งการล้างแค้นโดยใช้ทักษะอันยอดเยี่ยมทั้ง3ของเขา เธอได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีตำแหน่งสูงสุดในโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ในขณะที่วิญญาณแห่งการล้างแค้นพึ่งพาอารมณ์อย่างมากซึ่งทำให้เธออ่อนไหวต่อทักษะที่ยอดเยี่ยมทั้ง3ของหัวอยู่เฮา ผลของการโจมตีของหัวอยู่เฮายังคงแสดงให้เห็นว่าทักษะที่ยอดเยี่ยมทั้ง3ของเขานั้นแข็งแกร่งมากเพียงใด พวกมันเป็นทักษะที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเกินระดับในการฝึกฝนปัจจุบันของเขาอย่างสิ้นเชิงเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเพื่อนร่วมทีมของเขาก็ตกตะลึงไปแล้วพวกเขาทั้งหมดสามารถสัมผัสได้ถึงความรักและความปรารถนาของเขาที่มีต่อหวังตงเอ๋ออย่างชัดเจน เมื่อเขาปลดปล่อยฝ่ามือเฮ้าตงเขาทำลายคู่ต่อสู้ด้วยอารมณ์ของเขาอย่างสมบูรณ์แต่พลังวิญญาณของเขาได้ระบายออกหมดในทันทีนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่มีการปลดปล่อยการโจมตีครั้งนี้ที่ครอบคลุมความหมายที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังอารมณ์ของเขาและมันก็น่าทึ่งมาก หลังจากผ่านไป15นาทีกองทัพได้ตรวจสอบพื้นที่ที่พวกเขาต่อสู้แต่ทว่าพวกเขาไม่พบอะไรเลย แม่ทัพที่ตัวสูงและใหญ่ที่รับผิดชอบในการตรวจสอบสถานการณ์นี้ถามลูกน้องของเขาว่า เกิดอะไรขึ้น ลูกน้องคนนั้นตอบว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่ทัพที่ตัวสูงและใหญ่พูดว่าไร้สาระ คนทั้งเมืองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หัวใจดวงโตบนท้องฟ้านั้นคืออะไรทำไมอากาศถึงเปลี่ยนกระทันหันกล้าดียังไงมาบอกว่าไม่รู้เจ้ารู้หรือไม่ว่าเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทั้งสามนั้นมีราคาแพงแค่ไหน แต่ทว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆไม่มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บเป็นเพียงว่ามีคนจำนวนมากผิดปกติพวกเขาเริ่มร้องไห้ในพื้นที่นี้พวกเขาอ้างว่าทำอย่างนั้นเพราะพวกเขาประทับใจ แม่ทัพพูดขึ้นว่าไร้สาระไปตรวจสอบเพิ่มเติม ตกลง ภายในห้องพักของโรงแรมหัวอยู่เห้านอนเงียบๆอยู่บนเตียงของเขา เขายังคงอยู่ในท่าก่อนหน้านี้ซูชานชิยืนขึ้นจากข้างเตียงของเขาพี่สามเขาเป็นอย่างไรบ้างหนานชิวชิวถามซูชานชิ ซูชานชิหัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่าไม่เลวเขาต้องปลดปล่อยพลังออกมามากกว่าที่เขาควบคุมได้ยิ่งกว่านั้นลองนึกภาพว่าเขาจะได้รับผลกระทบทางอารมณ์เพียงใดจึงจะสามารถปลดปล่อยอารมณ์ที่รุนแรงออกมาได้ ข้ารู้แล้วเขาออมมือให้ข้าเมื่อเราซ้อมการต่อสู้ในสำนักไม่อย่างนั้นข้าคงไม่สามารถรับมือกับการโจมตีสองกระบวนท่าของเขาได้ เนื่องจากการฝึกฝนในปัจจุบันของข้าบางครั้งข้าก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงประหลาดนัก ความแข็งแกร่งของทักษะการต่อสู้ที่สร้างขึ้นเองนั้นเหนือกว่าทักษะวิญญาณของเขาแล้ว เหอไคโถถอนหายใจและกล่าวว่า อย่าอิจฉาเขาเลยเจ้ายินดีแลกเปลี่ยนนานๆกับสามทักษะการต่อสู้หรือไม่ ซูชานชิจ้องมาที่เขาและพูดว่า ทำไมเจ้าไม่ลองใช้ตัวเองเป็นตัวอย่างล่ะ แน่นอนว่าข้าไม่เต็มใจ นานๆเป็นคนพิเศษของข้า เหอไคโถ ร้องเสียงประสานและพูดว่าเอาละเธอไม่อยู่ที่นี่เจ้าไม่จำเป็นต้องแสดงความภักดีอยู่เฮ้าสามารถฟื้นคืนพลังได้เมื่อใด ซูชานชิกล่าวว่า เขาอยู่ในสภาพที่แปลกเห็นได้ชัดว่าพลังวิญญาณของเขาหมดลงแต่เขาฟื้นตัวด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากราวกับว่าเขามีขวดนมวิญญาณอยู่ในร่างกายที่หล่อเลี้ยงเขา เขาน่าจะฟื้นตัวหลังจากพักผ่อนอีก 2-3 ชั่วโมงเป็นเพียงว่าข้าไม่แน่ใจว่าจิตวิญญาณของเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนในการฟื้นตัว ความแข็งแกร่งของทักษะมาจากการเชื่อมโยงระหว่างพลังทางจิตวิญญาณกับอารมณ์ของเขา ข้าไม่คิดว่ามันจะง่ายสำหรับเขาที่จะฟื้นจากสภาวะทางอารมณ์ของเขาเนื่องจากเขาทุ่มเทกับอารมณ์ของเขาไปมากแค่ไหนก่อนหน้านี้เมื่อเขาตื่นขึ้นข้าจะต้องเตือนเขาว่าอย่าใช้สามทักษะนี้อย่างง่ายดายไม่อย่างนั้นเขาอาจจะบ้าได้ พวกเขาทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นยอดจากโรงเรียนซือไหลเคอร์แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของหัวอยู่เฮาแต่พวกเขาสามารถวัดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจากสถานะหัวอยู่เฮาเมื่อเขาปลดปล่อยทักษะที่ยอดเยี่ยมทั้งสามของเขาและผ่านความเข้าใจในตัวของเขาเหอไคโถเริ่มจริงจังใช่เราต้องหยุดเขาจากการใช้ทักษะทั้งสามนี้บ่อยๆในอนาคตมันแข็งแกร่งแต่ไม่มีการยับยั้งและส่งผลต่ออารมณ์ของเขามากเกินไป ข้าสงสัยว่าเขาจะสามารถใช้ทักษะทั้งสามนี้ได้หรือไม่ถ้าตงเอ๋อตื่นขึ้นมา ซูชานชิถอนหายใจและกล่าวว่า ทักษะเหล่านี้ไม่ควรใช้แม้ว่ามันจะแข็งแกร่งก็ตามข้าหวังว่าตงเอ๋อจะตื่นขึ้นและกลับมาอยู่เคียงข้างเขาชีวิตของหนูน้อยช่างขมขื่นเหลือเกิน ใช่เหอไคโถพยักหน้าเห็นด้วย เย่กูยี่ยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาทั้งหมดและเฝ้าดูหัวอยู่ห้าวอย่างเงียบๆหลังจากนั้นเธอก็หันกลับมาและเป็นคนแรกที่เดินจากไป หนานชิวชิวตกตะลึงและรีบตามเธอออกไปพี่กูยี่ท่านสบายดีไหมหนานชิวชิวตามเย่กูยี่กลับไปที่ห้องของพวกเขาและถามเธออย่างกังวล เย่กูยี่ส่ายหัวเบาๆและพูดว่าข้าสบายดีข้าไม่อยากรู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น ตาของหนานชิวชิวเปิดกว้างและเธอถามว่า ท่านตกหลุมรักเขาจริงๆหรือไม่ เย่กูยี่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ก่อนหน้านี้ข้าซ่อนอาการแอบชอบเขาไว้ เขาเป็นคนที่ซับซ้อนความสามารถของเขาเหนือกว่าคนอื่นในวัยเดียวกันมากแต่ทว่าข้าสงสารเขาด้วยเหตุผลบางอย่างเขามีภาระมากเกินไป ข้าไม่ต้องการให้เขามีปัญหามากกว่านี้หนานชิวชิวพูดด้วยความไม่เชื่อว่าพี่สาวคูยี่ท่านตกหลุมรักเขาจริงๆหรือยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกว่าเย่กูยี่ยิ้มและพูดว่าถ้าข้าตกหลุมรักเขาแล้วยังไงล่ะข้าพร้อมจะตกหลุมรักผู้ชายคนนี้แต่ถ้าว่าข้าบอกตัวเองอย่างมีเหตุผลว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเรา ข้าจะไม่เสียใจต่อไปอีกเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนเมื่อเขาปล่อยฝ่ามือข้าก็ตกหลุมรักเขาแล้วแต่ถ้าว่าข้ายังเลือกที่จะยอมแพ้ต่อใจตัวเอง หนานชิวชิวตบหน้าผากของตัวเองและพูดว่าลืมไปเถอะข้าไม่เข้าใจ ยังไงก็ต้องรักษาตัวเองท่านเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหวังชิวเอ๋อหรือไม่เธอทุกข์เพราะเธอรักเขามากเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธออยู่ที่ไหน ในใจของหัวอยู่เห้ามีเพียงหวังตงเอ๋ออย่าทำอะไรโง่ๆนะ หัวอยู่เห้า ใช้เวลา2 วันในการฟื้นตัวอย่างเต็มที่เขาตื่นขึ้นในเช้าวันที่2แต่เขายังคงจมอยู่ในอารมณ์ของเขาและไม่สามารถแยกตัวออกจากพวกมันได้ต้องใช้เวลาอีก1 วันก่อนที่เขาจะฟื้นตัวเต็มที่ ใน2 วันนี้บรรยากาศในเมืองรุ่งอรุณตึงเครียดมากยังมีคนพักอยู่ในโรงแรมที่หัวอยู่ห้าวและคนอื่นๆอยู่ด้วยคนนั้นคือเฟิงหลิง หลังจากดึงวิญญาจารย์ชั่วร้ายออกไป หัวอยู่ห้าวบอกทุกคนเกี่ยวกับสภาพของเฟิงหลิงผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาหลังจากที่สิ่งต่างๆภายนอกสงบลงจิงจือหยานก็ไปช่วยเขาบ้านที่เฟิงหลิงถูกทารุณกรรมดูเหมือนจะมีเพียงวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่หัวอยู่ห้าวฆ่าเท่านั้นนอกจากนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตคนอื่นนอกจากเฟิงหลิง หลังจากที่เฟิงหลิงถูกนำกลับมาเหอไคโถและซูชานชิก็ผลัดกันดูแลเขาตอนนี้เขายังคงมึนงงและไม่ได้อยู่ในสภาวะจิตใจที่ถูกต้อง มีอะไรผิดปกติไหมตอนนี้เจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือยังซูชานชิถามหัวอยู่เฮาซึ่งนั่งสมาธิอยู่บนเตียง หัวอยู่เฮาพยักหน้าและมีใบหน้าขอโทษพูดขึ้นว่าพี่สามข้าขอโทษ ซูชานที่หัวเราะและพูดว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษแม้ว่าเจ้าจะไม่ควรสูญเสียการควบคุมตั้งแต่เจ้าสั่งพวกเราทุกคนมันเป็นสถานการณ์พิเศษ วิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นเป็นประเภทจิตวิญญาณที่หายากข้าถามเย่กูยี่เธอบอกว่าเธอไม่มั่นใจในการควบคุมของเธอเช่นกันวิญญาจารย์ชั่วร้ายคนนั้นเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวนและด้วยเหตุนี้เจ้าจึงควรปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเจ้าใส่เธอแค่เจ้ายังไม่เข้าใจตัวเองดีพอเจ้าต้องจำสิ่งนี้ไว้ผลข้างเคียงของการโจมตีของเจ้ารุนแรงเกินไป จากแววตาของเจ้าข้าบอกได้เลยว่าเจ้ายังไม่ชัดเจนกับพลังนี้ตกลงหัวอยู่เฮาพยักหน้าอย่างที่ซูชานชีพูดจิตใจของเขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่บางครั้งร่างของหวังตงเอ๋อจะแวบเข้ามาในหัวของเขา วิญญาจารย์ชั่วร้ายคนนั้นจะเป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างมากหากเธอได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเธอเธอมีทักษะการต่อสู้ที่สร้างขึ้นเองซึ่งทำให้ทะเลแห่งจิตวิญญาณของข้าได้รับผลกระทบหลังจากนั้นข้าก็สูญเสียการควบคุมอารมณ์เมื่อได้ปลดปล่อยทักษะการต่อสู้ด้วยเหตุนี้ด้วยมิฉะนั้นความแข็งแกร่งของทักษะทั้งสามของข้าไม่น่าจะดีขนาดนี้และข้าจะสามารถควบคุมร่างกายของข้าได้หลังจากที่ข้าโจมตีเสร็จแล้วอย่างน้อยข้าก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้ ในอนาคตข้าจะจดจำเรื่องนี้ไว้ ซูชานชิฟังดูจริงจังมากในขณะที่เขาพูดว่า อยู่เฮาเป็นการดีที่สุดที่จะใช้ทักษะทั้งสามของเจ้าให้น้อยลงพวกมันแข็งแกร่งมากจริงๆแต่อิทธิพลของมันที่มีต่อเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากเช่นกันในความคิดของข้ามันเป็นผลผลิตของความรักของเจ้า เจ้าไม่สามารถพึ่งพาพวกมันมากเกินไปมิฉะนั้นความสามารถของเจ้าจะลดลงอย่างมากเมื่อตงเอ๋อตื่นขึ้นพร้อมกับความจริงที่ว่าทักษะทั้งสามนี้จะหายไป หัวอยู่ห้าวสั่นไหวในหัวใจของเขา เขารู้ว่าซูซานชีพูดถูก ถ้าหวังตงเอ๋ออยู่เคียงข้างเขาในตอนนี้ เขาจะสามารถใช้ทักษะทั้งสามนี้ได้หรือไม่ ไม่อย่างแน่นอน พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงหวังตงเอ๋อ เช่นเดียวกับความปรารถนาของเขาที่มีต่อเธอ ไม่ต้องพูดถึงหวังตงเอ๋อที่ปรากฏตัวข้างๆเขา เขาจะไม่สามารถใช้ทักษะทั้งสามนี้ได้ ถ้าเขาได้ยินว่าหวังตงเอ๋อตื่นขึ้น หลังจากพยักหน้าหัวอยู่เฮาก็พูดว่า พี่สามเฟิงหลิงเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เขาพูดถึงเฟิงหลิงแล้วซูชานชิก็เผยให้เห็นใบหน้าแปลกๆของเขา เขาไอเล็กน้อยพร้อมกับพูดขึ้นว่า คือว่า หัวอยู่เฮาสับสนและถามว่า มีอะไรผิดปกติ ซูชานชิถอนหายใจและตอบว่า วิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นป่วยหนักทางจิตเกินไป เฟิงหลิงเป็นง่อยอย่างสมบูรณ์ เขาได้รับความทุกข์ทรมานจากทักษะวิญญาณประเภทคำสาปที่แข็งแกร่งและถูกปลดออก เขายังได้รับยาที่ไม่รู้จัก และหน้าอกของเขาก็พัฒนาขึ้นเหมือนผู้หญิง เขาไม่ใช่ทั้งชายและหญิง ข้าสงสัยว่าเขาถูกเก็บไว้ให้คนรังเกียจ หลังจากได้ยินสิ่งที่ซูซานชีพูด หัวอยู่เฮาก็นึกถึงสิ่งที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายกล่าวถึงก่อนหน้านี้โดยเฉพาะสิ่งที่เธอพูดก่อนที่เธอจะตาย ในขณะที่หัวอยู่เฮากำลังหมกมุ่นอยู่กับความทรงจำของเขาเกี่ยวกับหวังตงเอ๋อ เขายังจำสิ่งที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายพูดกับเขา สีหน้าของเขาดูจริงจัง เมื่อนึกถึงสิ่งที่เธอพูดในตอนนี้ วิญญาจารย์ชั่วร้ายคนนั้นก็เป็นวิญญาจารย์ที่น่าสงสารเช่นกัน เธอเป็นคนชั่วร้ายเพราะความเกลียดชัง เธอละเลยทุกอย่าง เพราะเธอต้องการที่จะแก้แค้น เธอไม่ได้ตระหนักว่าเธอกำลังทำให้คนอื่นต้องทนทุกข์เหมือนเธอเหมือนเมื่อก่อนด้วยการระบายความเจ็บปวดให้คนอื่น ไปดูเฟิงหลินกัน ดูว่าจะมีวิธีช่วยเขาไหม หัวอยู่เห้าตามซูซานชีไปที่ห้องเดียว เหอไคโถยืนอยู่ที่ประตู และเขาก็ทำหน้าแปลกๆ ดูเหมือนไม่อยากจะเข้าห้อง ดูเห้า ตอนนี้เจ้าสบายดีไหม หลังจากเห็นหัวอยู่เห้าเหอไคโถ ก็เดินไปตบไหล่ของเขา พี่รองข้าสบายดี เฟิงหลิงเป็นอย่างไรบ้าง เหอไคโถตอบว่า เขายังคงมึนงงอยู่ หัวอยู่เห้าเข้าไปในห้อง เมื่อเขาเห็นเฟิงหลิง เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เสื้อผ้าของเขาขาดและชำรุดในหลายที่ เผยให้เห็นเนื้อและรอยแส้บนร่างกายของเขา ผมของเขายุ่งมากและมีเพียงริมฝีปากหนาของเขาเท่านั้นที่สะดุดตา หลังจากเห็นใครบางคนเข้ามา เขาก็ดิ้นไปที่เตียงของเขาทันที ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน หัวอยู่เห้าเดินไปที่ข้างเตียงของเขา และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทนต่อกลิ่นเหม็นของเขาเฟิงหลิง เจ้ายังจำข้าได้ไหม เราเคยพบกันนอกเมืองรุ่งเรืองมาก่อน เจ้า เจ้า หลังจากเห็นหัวอยู่เห้าเฟิงหลิงดูเหมือนจะมึนงงและตกตะลึง ดูเหมือนเขาจะจำบางอย่างได้ วันนั้นเจ้าเรียกชื่อข้าหรือเปล่า ใช่ข้าเอง หัวอยู่เห้าค่อยๆปล่อยพลังทางจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่เขาพูด เขากระตุ้นสมองของเฟิงหลิง การกระตุ้นนี้คล้ายกับการช็อกทางจิตวิญญาณของเขา แต่มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความแข็งแกร่งของการช็อกทางจิตวิญญาณของเขา การกระตุ้นเล็กน้อยนี้ทำให้เฟิงหลิงพ้นจากสถานะสับสนของเขา ดวงตาของเฟิงหลิงชัดเจนขึ้นพูดว่า เจ้าเป็นใคร เจ้าคือใคร หัวอยู่เห้ายิ้มและตอบว่า ข้าหัวอยู่เห้า ข้ามาเพื่อช่วยคนอย่างเจ้าที่ถูกจับกุม เจ้ารู้ไหมว่าคนที่เหลืออยู่ที่ไหน หลังจากได้ยินคำถามของเขา ร่างกายของเฟิงหลิงก็กระตุก และมีแววโกรธในดวงตาของเขา พร้อมกับความสับสน ข้า ไม่ต้องห่วง ใช้เวลาคิดและจดจำ เสียงของหัวอยู่เห้าอ่อนโยนลง แต่เขาได้ปลดปล่อยพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งขึ้น ภายใต้การกระตุ้นของหัวอยู่เห้าเฟิงหลิง เริ่มสัมผัสกับความโกรธ ความกลัว ความสับสนและการทรมาน ตลอดจนอารมณ์ต่างๆ เขาเปิดปาก เผยให้เห็นชุดฟันสีเหลืองของเขา และปล่อยลมหายใจที่มีกลิ่นเหม็น หัวอยู่เห้าไม่มีทางอื่น นอกจากต้องสร้างชั้นของหมอกน้ำแข็ง เพื่อแยกลมหายใจของเขา ผ่านไปครู่หนึ่งเฟิงหลิงก็เริ่มโวยวายขณะที่เขานอนเหยียดยาวอยู่บนเตียง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ